สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาเปิดถุงไม้เพาะเมล็ดนะคะ ที่มุมเกษตรได้ทำการ แยกเขาเอาไว้นะคะแล้วก็ทีนี้เลี้ยงต่อในระบบปิดนะคะ เพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มุมเกษตรตั้งใจว่าจะมาทำการเปิดนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงเขาต่อในระบบเปิดนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า แต่ละพอร์ตของมุมเกษตรเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคะ พอร์ตนี้ก่อนแล้วกัน พอร์ตนี้เป็นเรนโบว์นะคะ นี่ หญ้าต้นนี้ ตายคาพอร์ตเลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดเขา ได้ในระดับหนึ่งจนเขาโตในระดับหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเขาออกมาเลี้ยงในระบบเปิดนะคะเพื่อนๆ มุมเกษตรเพาะไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ แท็กเขาเขียนเป็นวันที่16เดือน11ไม่มั่นใจว่าเป็นวันที่มุมเกษตรแยกพอร์ตหรือว่าเป็นวันที่มุมเกษตรเพาะนะคะ ตรงนี้เนาะ ไซส์ก็ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆบางพอร์ตก็ไซส์ใหญ่นะคะบางพอร์ตก็ไซส์เล็กนะคะ สวยงามนะคะ ต้นนี้พอร์ตนี้มีกะเพรานะคะ <laughs> ต้นใหญ่มากนะคะ ก็เกิดจากการที่ บางทีเราอาจจะมีส่วนผสมของดินนะคะที่มีเมล็ดติดมานะคะเพื่อนๆเขาก็จะติดมาอยู่กับ ต้นแคคตัสของเรานะคะไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยดึงเขาออก ระวังนิดหนึ่งเพราะว่า ระบบรากเขายาวมากนะคะ เราเอาเขามาเลี้ยงต่อในระบบเปิดนะคะ สีเขาจะได้สวยๆนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้พอร์ตนี้ก็มีต้นกะเพราเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นที่ดินนะคะ ที่มุมเกษตรเอามาผสมนะคะ เขาจะละลายไหมเนี่ย เพราะมุมเกษตร มาเปิดตอนเช้าแดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ จุดนี้ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เรนโบว์เนี่ยเป็นไม้ที่เขามีขนปกคลุมนะคะ <coughs> อันนี้เป็น โลบีเวียนะคะ เดี๋ยวขอเปิด เรนโบว์ให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดโลบีเวียทีหลังนะคะเพื่อนๆ <coughs> น่ารักมากนะคะสำหรับเรนโบว์เนาะ เป็นไม้ที่ จะมีขน สีสวยนะคะ สี colorful เลยนะคะ สีสมชื่อ สีเรนโบว์นะคะเพื่อนๆ ก็มุมเกษตรก็มีหลายไซส์นะคะ ต้นนี้ละลายไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ พอร์ตนี้นะคะ เขาฟูสวยมากนะคะ แต่ว่ามีต้นนี้ที่เขาละลายไปเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาติดเชื้อรานะคะ บางทีก็เกิดจากการที่ เขายังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็เขาอบเกินไปนะคะ เขาก็เลยละลายหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ขนเขาสวยมากนะคะ เรนโบว์ ตอนที่เขายังเล็กแบบนี้นะคะ เราอาจจะยัง สีเขาอาจจะยังมาไม่ชัดนะคะ แต่พอเขาโตขึ้นนะคะ สีเขาก็จะเริ่มออกนะคะเพื่อนๆ ก็วางเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอเอาเขาออกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะคะก็เป็นเรนโบว์ของมุมเกษตรนะคะที่ได้ทำการเพาะเอาไว้นะคะก็อายุเขาไม่มั่นใจว่ากี่เดือนนะคะแต่ว่าวันที่ 16 เดือน 11 นี่ไม่น่าใช่นะคะเพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยเพาะเขาไว้ในพอร์ตรวมนะคะแล้วก็แยกเขาออกมาในวันที่ 16 เนาะแยกเขาออกมาไว้ในพอร์ตนี้เนี่ยวันที่น่าจะเป็นวันที่ 16 นะคะเดือน 11 นะคะแต่ว่าวันที่เพาะจริงๆเนี่ยมุมเกษตรก็ไม่มั่นใจเนาะ ก็ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะคะก็เลยเอาเขาออกมาวางระบบเปิดต่อนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรขอเปิดพอร์ตของโลบิเวียนะคะ โลบิเวียก็เช่นกันนะคะเป็นพอร์ตไม้เมล็ดนะคะที่มุมเกษตรเนี่ย ได้ทำการแยกจากพอร์ตใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ามุมเกษตรจะเพาะเขารวมๆเป็นเมล็ดแบบยังไงอะเยอะๆนะคะรวมในพอร์ตเดียวแล้วก็พอเขาเริ่มโตนะคะเริ่มเบียดกันนะคะมุมเกษตรก็แยกเขาออกมาเป็นพอร์ต ขนาดนี้อีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นโลบิเวียนะคะเพื่อนๆนี่นะคะโลบิเวียที่มุมเกษตรได้แยกเอาไว้นะคะ เพราะว่าตอนที่มุมเกษตรแยกพอร์ตนี่เขาจะมีขนาดที่ยังเล็กอยู่นะคะมุมเกษตรก็เลยเอามาเลี้ยงต่อในระบบเปิดในระบบปิดนะคะพอร์ตนี้เขาสวยมากนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ เอาเขามาพักไว้ข้างนอกนะคะแล้วก็ถ้าอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าเขา โตขึ้นเบียดกันนะคะเพื่อนๆจะ ขายเขาไซส์ทั้งพอร์ตเลยก็ได้นะคะขายแบบยกพอร์ตไปเลยก็ได้หรือว่าใครที่จะ แยกเขามาเป็นกระถางเดี่ยวนะคะแล้วก็ค่อยขายก็ได้นะคะ แต่ละพอร์ตก็โตไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆเป็นเรื่องปกตินะคะ บางพอร์ตเขาโตไวบางพอร์ตเขาก็โตช้านะคะ พอร์ตนี้โตดีนะคะ เอาเขาออกมาเลี้ยงต่อในระบบเปิดนะ เขาจะได้ชินกับสภาพอากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดพอร์ตให้ครบก่อนนะคะแล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะสำหรับโลบิเวีย พอร์ตนี้ก็มีหญ้าขึ้นนะคะเพื่อนๆเราก็ดึงออกเบาๆนะคะระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหญ้าพวกนี้เนี่ยรากเขาจะแผ่กว้างนะคะ เราต้องพยายามดึงออกแบบนี้นะคะที่จริงหญ้านี้เขาก็สวยมากนะคะถ้าใครที่อยากจะ เก็บไว้ปลูกประดับนะคะก็สามารถที่จะเอาไปปักได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะหญ้านี้ นี่นะคะก็เป็นไม้พอตที่มุมเกษตรจะมาเปิดในวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ละพอตเนี่ยก็จะมีต้นที่เขาโตไวโตช้าแตกต่างกันออกไปนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะบางทีเนี่ยก็คือก็อาจจะเป็นในส่วนของเมล็ดนะคะ ที่เขาติดมากับต้นตอนที่เราแยกนะคะ แล้วก็เขามางอกในพอตก็มีนะคะ อย่างพอตนี้นะคะเขาก็จะมีเมล็ดที่เพิ่งงอกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วก็บางพอตก็เกิดจากการที่เราเอาเขามาปลูกนะคะ แล้วก็ระบบรากของเขาเดินช้านะคะ ช้ากว่าเพื่อนทำให้เขา ตามเพื่อนไม่ทันนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมพอตนี้นะคะเรนโบว์ต้นนี้เขาเพิ่งจะงอกนะคะเพื่อนๆ นี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเรนโบว์กับโลบีเวียนะคะ ที่มุมเกษตรจะมาเปิดพอร์ตวันนี้แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นเรนโบว์ที่มุมเกษตรเนี่ยเอาเขาออกมาก่อนนะคะ ก็เป็นรุ่นพี่ของฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนโลบีเวียเนี่ยเป็นชุดเดียวกันนะคะ ชุดเดียวกันกับฝั่งนี้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรก็เอาออกมาก่อนนะคะ แล้วก็มุมเกษตรได้ทดลองการ ปลูกเขาในระบบเปิดกับระบบปิดนะคะ ก็คือพูดถึงว่าชุดนี้จะเป็นชุดเดียวกันนะคะ แต่มุมเกษตรเนี่ยคือปลูกเขาแล้วไม่ได้เอาไปใส่ถุงต่อนะคะ ก็คือปลูกแล้วก็วางไว้ข้างนอกเลยนะคะ พูดถึงการเจริญเติบโตนะคะ ก็พอๆกันนะคะ แต่พูดถึงดูลักษณะความแข็งแรงเนี่ยก็คือฝั่งนี้นะคะเนี่ยสองพอร์ตนี้เขาจะดูแข็งแรงกว่านะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใน สภาพอากาศปกตินะคะทำให้เขาดูเหมือนกับว่าขนเขาแน่นกว่านะคะ ดูแล้วทรงเขาจะแข็งแรงกว่านิดหนึ่งนะคะ ส่วน 2-3 พอร์ตนี้ก็คือมุมเกษตรเอาออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเขาก็ขนเขาก็เริ่มแน่นนะคะ ผิวเขาก็เริ่มที่จะเข้มนะคะ ส่วน ฝั่งนี้เนี่ยก็คือบางพอร์ตเขาก็โตจริงนะคะ โตมากนะคะ แต่ว่าผิวเขาเนี่ยจะยังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ลักษณะหนามเขาก็คือเหมือนกับว่าเป็นไม้ที่ยังอวบน้ำอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้เจอแสงนะคะ เขาก็จะออกลักษณะยืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเราเอาเขาออกมาปรับแดดนะคะ อีก 2-3 วันนะคะ เขาก็น่าจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้มุมเกษตรก็เอา เพื่อนๆเอาอะไรนะไม้นะคะ ที่มุมเกษตรปลูกไว้มาให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์ดีๆ ที่จะแบ่งปันให้มุมเกษตรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะสำหรับคนที่มีคำถามนะคะ ก็ถามไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาตอบนะคะ แล้วก็คำถามไหนที่เพื่อนๆนะคะ ที่แวะผ่านมานะคะ ดูคำตอบก็ช่วยมุมเกษตรตอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ หญ้าเขาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็มาทำการถอนหญ้า เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าพอตของเรนโบว์นะคะ เมื่อเราเอาออกมาข้างนอกเนี่ยสีเขาก็จะเริ่มออกนะคะ เพื่อนๆเงาบางนะคะ สีเขาก็จะเริ่มออกนะคะ อีกสักพักหนึ่งสีเขาน่าจะเข้มกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้นะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูไม้เพาะเมล็ดของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ